Lights, camera, action.
I see you looking at my P I C. I know. 그게 땡겨 땡겨 좀 더 땡겨 봐봐 기똥차지. Zoom in, uh-huh. Zoom out, okay. Zoom in, uh-huh. Zoom out, okay. Zoom in, uh-huh.
เช็ดเลนส์กล้องหน่อยค่ะ
ก็จะทำหน้าที่เปิด sound ไม่ว่าจะเป็นเพลง ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเสียงจากนักแสดงต่างๆ หรือ เป็น sound effect หรือเพลงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะต้องมีคนคอยมาเปิด เปิดดังแค่ไหนเบาแค่ไหนอย่างไร หลายคนคงสงสัยว่า เอ๊ะ ไอ้ภาพ ที่มันมาจาก หลายกล้องมาจาก หลากหลายขนาดภาพเนี่ย มันมาได้ยังไง ผมยกอย่างเช่นการ เอา ซิทคอมแล้วกันนะครับ
ก็ เฮ้ยทำไมต้อง แต่งานทีวีเนี่ยมันคืองานหลากหลายพื้นที่มากเราอาจจะไปถ่ายบนดอยบนเขานะฮะเราก็ต้องเสี่ยงกันไปนะฮะไปถ่ายต่างประเทศก็ต้องรู้ว่าต้องมีอุปกรณ์ยังไงแล้วก็ดูยูทูบเบอร์หลายคนแล้วเนาะบางคนคนเดียวก็ไปทั่วไปหมดเลยใช่ไหมฮะนะเขาก็รวยได้ก็มีอุปกรณ์ บางบางชิ้นเท่านั้นเองก็ทำได้
ตอนนี้นะคะเราได้เข้าฐานครบทั้งสี่ฐานแล้วค่ะ
สนุกมาก
สนุกไหม
สนุกมาก
อ่าเอางี้สามคำสำหรับทริปที่มหาวิทยาลัยรังสิต
Enjoy มาก
ได้ความรู้ หิวน้ำมาก
ช้อนช้อน
ลองลองแม่ ต้องลองมา
ลองมา
ว้าวมากมาก
มากมากเลิศ
ว้าวไปกินข้าวกันค่ะ โอเค mission คือการไปกินข้าวในงบ แปดสิบ บาทในมหาลัยรังสิตเริ่ม
ไปค่ะ
Body มันให้อะค่ะ ขาก็ยาวอะ
ดิวไปแล้วค่ะ
A few moments later.
สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ โดยพระเจ้าปราสาททองนะคะ
หากมีมนต์เรียกดินเรียกฟ้า จะให้เรียกเนื้อเรียกปลา พี่จะเรียกมาให้กิน แต่พี่เกิดมาเป็นคนเดินดิน เรียกขนมจีนบางปะอิน ได้เท่านี้แม่อย่าคือ กาลครั้งนั้นมีตำนาน หนุ่มติดดินหลงรักสาวงาม หนุ่มคนนั้นเฝ้าใส่ใจทุกยาม แต่แม่นางก็ยังเมินมางห่างไกล จะอย่างไรให้แม่ใจอ่อน เพื่อสะท้อนรักในหัวใจ ตอนสุดท้ายเอาขนมจีนให้ เฝ้าบรรจงคัดมาอย่างดี ขนมจีนแห่งบางปะอิน เพราะรักเขาจึงให้เธอขนมจีน เพราะรักยืดยาวดังเส้นขนมจีน
ขนมจีนเส้นบางจะขาดตอนไหนก็ได้
ฟังชายหนุ่มคอยอธิบาย เหมือนเธอเข้าใจความหมายที่ให้ไป เธอรับจานที่เขาส่งมาไม่พูดอะไร
ลงท้ายเธอผู้นั้น ลองกินหรือไม่
ฉันก็ยังเฝ้ารออยากรู้ไวๆหวังให้เธอลองสักครั้ง